สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เป็น episode ที่ 255 นะครับ เรามาพูดถึง support ของ MSTR กัน ว่ามัน support ยังไงนะครับ
อ่ะ ครับผมสเตจี้นะครับ
week ที่แล้วเราคุย
มา
Silver กับ Gold เป็นไง ปังปังเลยโหดีจังเดี๋ยวพาดูนะครับ
ครับผม โอ้โห ของสุดยอดเลยครับ
นานๆเดาถูกที
อืม อ่ะ อ่ะครับผม <chuckles>
แต่รายการเราก็ต้องเริ่มต้นที่หุ้นไทยก่อนเป็นธรรมดานะครับ
ครับผม
มา
อืม
หุ้นไทยนะครับ
มาถึงครับผม
KT ยังคงอยู่ในตลาดนะครับ อยู่ในตลาดก็คือ
ครับผมอ่า
Market ข้างล่างเนี่ย Market เปิดนะครับ เปิดกันพอสมควรแล้วโอเคก็ดีเลย นะ Market เปิดนะครับ
ครับ
นี่นะครับ Market เปิด
อืม
Market เปิดเราก็สัญญาณเข้าเราก็ซื้อหุ้นไปนะครับ ตอนนี้
ครับผมใช่
จริงๆก็อยู่ใน flag นะ SET ก็ยังไม่ไปไหน หุ้นที่เรามีอยู่นะครับ
ครับ
GPSC IVL OR TFG เอาตัวนี้ซื้อแล้วลงเว้ย โอเค BBL
อืม
KBank AWC แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานเนี่ยเข้าตัว Global นะครับ
ฟุตบอลครับผม
เข้าเพิ่ม
อืม
Global ไปอย่างหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ ผมโชว์ตัว
อืม
transaction นะครับ เราซื้อกันสัปดาห์ละครั้งนะครับทำงานครั้งเดียวสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยว กดผิดเดี๋ยวนะ
อืม แต่ว่าไป ตอนนี้ KT ที่ก็ยังอยู่ในตลาดถือว่าโอเคเนาะ
ก็ยังโอเคครับก็ค่อยๆสะสมไปเรื่อยนะครับ
ใช่ๆๆตลาดก็ไม่ได้แบบ
เป็น
ลงมาหรือว่าอะไรมากมายนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะเป็นตลาดที่
อยู่เฉยๆใช่
สามารถอยู่ได้อยู่
บางตัวก็ดีนะคุณหมายบางตัวเขาก็ขึ้นกันนะ
เนี่ยครับ KT ใช่ครับ ใช่ครับผม
เราเมื่อวานเราเข้า
อืม
global ไปนะครับแล้วก็ OR มี ปันผลมา
ผันผลมาครับผม
ครับผม
อืม
แล้วก็ตัวพอร์ตเราหน้าตา นี้นะครับ
ครับผมอา
ก็มี global เข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็น8ตัวแล้วนะครับเราเต็มพอร์ตที่10ตัวนะครับ
ครับผม ครับผม มีทั้งเขียวทั้งแดงผสมกันนะ
พอร์ตก็ยังมีบวกอยู่นิดหน่อย พอดูได้ครับพอดูได้
ครับผม แต่ total ยังบวกอยู่
ครับผม
อือฮึ
มาเรามาดูตลาดโลกกันนะครับ
อืม
เริ่มต้นที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราทักกันไปว่า
ครับ
ทองคำกับ silver เมื่อคราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงแหมชอบจังเลย
ใช่ครับ
silver นะครับ silver ในภาพ weekly เนี่ย ย้อนดูนิดนึงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือ bar weekly bar เนี้ย นะครับ
นี่ครับ
มันไปปิด เกินกว่า high ของ topping tail
ทำลาย ตัวนี้ใช่ครับผม
ครับ แล้วถ้าย้อนดู
อืม
monthly เนี่ย ก็จะเห็นภาพเดียวกันด้วยนะใน monthly นะครับ คือ บาร์เดือนอะไรอะ เดือน8เดือน August น่ะ ไปปิดเหนือ topping tail
ออกัสอ่าฮะ ปิดเหนือด้วยใช่ครับ
monthly นะครับ ทำให้เดือนนี้เปิดมานี่ก็พุ่งเลยนะครับ
อืม อ่าใช่ครับ
เรียกว่า week นี้ก็คือขึ้นมา 3% กว่า แล้วก็ในทองคำก็คล้ายๆกันเลย ทองคำก็ขึ้นมานะครับ แหม
อืม
นี่คือจะบอกว่า เวลา pattern มัน fail ในระดับ time frame ใหญ่ๆเนี่ย ได้ผลนะ
อืม
ครับ
อ๋อใช่ มาทุก time frame นะพูดง่ายๆนะจริงๆแล้ว
ครับ
อืม
มาเข้าเรื่องเรา
เอ๊ะ พอไปลักษณะอย่างเงี้ยคุณตั้ง
ครับ
มันเป็น high higher ไปเรื่อยเลยนะเนี่ยมันไปอย่างงี้แล้ว คุณตั้งไม่ลองตี ว่ามันน่าจะไปถึงไหนนะครับ
เมื่อกี้ตัว XAG เรามีกราฟนะ นี่คุณใหม่เนี่ย อันนี้คือ Silver นะครับ
อ่าอ๋อมี channel เขาอยู่
Silver ผมลบอันนี้ออกนะ
ตัวนี้ channel
Silver เนี่ย 43 กว่าเลยนะ
อ่า
ตอนนี้ 40.9
อ่า ครับผม
ครับ
อืม
ทองคำผมไม่มี
อ่ะ
channel อะไรเลยคุณใหม่
ของนะ มีไหม อันนี้ต้องเอาอะไรไปวางนะเนี่ยพี่โบไปวางนะ
มันทะลุไปแล้วมั้ง ไอภาพเดียวกันคล้ายๆกันอย่างนี้มันทะลุไปหมดแล้วมั้ง ไม่เหลืออะไรแล้ว
ทะลุไปหมดแล้วใช่
ครับครับ
อืม
ทองคำนะครับ
ต้องไปตามแนวย่อของพี่โบแล้วมั้งอย่างเงี้ยนะคุณตั้ง
ต้องเป็นฟิโบแล้วเป็นวิชาอื่นครับครับตัว
อืม
พวกคู่ขนานอะไรพวกนี้มันไม่มี แต่ผมบอกตรงผมไม่ค่อยศรัทธา ผมชอบคู่ขนาน
<laughs>
ไม่ศรัทธาแต่ก็ใช้นะ อย่างเช่นนะครับ มา MSTR นะ ZG เนี่ยเขาอยู่คู่ขนานนี้นะครับ
นะ
คือจะบอกว่ามัน support ยังไง
นี่ครับที่สวยงามมาก อืม
หนึ่งก็คือมันอยู่ในคู่ขนานใหญ่
ครับ
อยู่ข้างล่างคู่ขนาน นะครับ ประการที่2เนี่ย weekly เนี่ยเขาชนเส้น 50 weekly
ครับ
50 weekly ของ ZG เนี่ยรับอยู่ครั้งที่1 ครั้งที่2 และครั้งนี้ครั้งที่3นะครับ
อ่ะตามธรรมชาติชนแล้วเด้ง
เส้นสีเหลืองเนี่ยคือ 50 weekly นะครับ
อือฮึ
ครับ เหตุผลที่3นะครับ ก็คือถ้านับ wave เนี่ย A B C นะครับ มันเป็น1ต่อ1พอดีเป๊ะเลยนะ A B C ทำยังไง A นะครับ อย่างนี้นะ นี่นะครับ A B C ตัวนี้นะครับ1ต่อ 1เป๊ะเลยนะครับ
ครับ
ได้สัดส่วนกันพอดี ก็เลยคิดว่าเป็น support ที่ดีนะครับ เป็น support ที่ดี
อืม เป็น support ที่ดี
เป็น support ที่ดีครับ มีกำลัง
แถม Confluence กับตัว Trend Line ด้วยนะตัว Trend ด้วยอืม
ครับ แล้วก
Channel ด้ว็ยอืม
ถ้ามอง 2 อันนี้นะ ราคาลง โมเมนตัมขึ้นนิด ๆ นะครับ ในระดับ weekly นะอ๋อนี่ daily daily weekly ไม่ใช่
อืมอืมอืม
weekly เมื่อกี้ประเด็นคือเส้น 50 นะครับก็เป็น support ที่ดีนะครับของ strategy นะครับ
อืมมีโอกาสนะใช่ไหม
ก็มีน่าจะฟื้นได้ครับผม
ผมจะว่างั้นเป็น support ที่
ครับ
พูดง่ายเป็น support ที่แข็งอือฮึ
support ที่แข็งครับผม
อืมครับผม
แล้วก็ถ้าคู่ขนานนี้เราก็ภาวนาให้ยังอยู่นะ เพราะยังอยู่นี่คือ 600 700 นะครับ
600เป็นร้อยไปไกลเลยนะ
ครับ
อืมอืมอืม
ในขณะที่ BTC ก็ไม่รู้สิ มองอะไรไม่ออก <laughs> จริงก็น่าจะลงจัง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เหมือนจะลงแต่ก็ยังอยู่
<laughs> ครับ ยังอยู่ใช่
<chuckles>
เมื่อ week ที่แล้วหุ้นอเมริกาไม่ได้ทำ
อืม
all time high อะไรนะครับ ก็
อาก็หยุดบ้างก็ดีนะครับ
พักบ้างเถอะเนาะ
พักบ้างครับผม
แย่เกือบๆเหมือนกันน่ะจริงๆอ่ะ
แย่นะครับ อืมผมยังมี
เนี่ย
DXD อยู่เลยคุณตั้ม
เอาเหรอยังอยู่อีกเหรอ คือขึ้นไปแล้วมาปิดล่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยครับเนี่ยก็คือแย่ขึ้นไป ไม่ใช่ไม่แย่นะแย่นะ
อืม ครับอา
SPY นะครับ
มีโอกาสมีโอกาส
ตัว NASDAQ ไม่ขึ้นแล้ว
เอาละ Double Top แล้ว
ก็เล็กๆนะ
อืม
ก็ประมาณนี้
อาใช่ๆๆอืมน้ำมันน้ำมันครับ
มันจะทิ่มหัวลงไหมคุณใหม่เนาะ
โอ้ มันลงจริงนะเนี่ย
ครับ
ลงนะอือฮึ
ก็เป็นของที่เดายากจังหมายผมว่าเดาจนเหนื่อยนะไม่รู้จะพูดยังไงคุณใหม่เดาต่อแล้วกันนะผมไปไม่เป็นกับน้ำมันจริง
อืม
เดาถูกค่า swap ก็แพงไปไม่ได้อยู่ดี
อ่าฮะนั่นเลย
อืม อ้าวมา งั้น
อ่ะ
เราก็ยังคงอยู่กับ KT ไปเรื่อยๆนะครับ System ที่เป็นตัวอย่างนะเป็นพอร์ตตัวอย่างของพวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เรียนเชิญที่
ครับผม
QR ตัวนี้เลยนะครับ
ครับผมได้ครับ
งั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคงั้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ